สวัสดีค่ะ พบกับช่อง CHAMP Chanal อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ วันนี้แอดจะมาสอนสูตร เครื่องคิดเลขไฮเปอร์นะ สูตรนี้เราจะเล่น สาม ตัวและ สอง ตัวนะคะ เราจะเล่นทั้ง สาม ตัวและ สอง ตัว ให้เพื่อนๆลองดู สถิติก่อนนะคะ ทุกสูตรที่แอดสอนคือต้องทำสถิติย้อนหลัง สอง ตาก่อนที่จะเล่นนะคะ ไม่ใช่ว่านึกจะเล่นก็เล่นเลยนะ โอเค อันนี้แอดสอนทุกคลิปเลยนะคะว่าจะต้องทำสถิติย้อนหลังก่อนเล่นนะคะ ไม่มีสูตรไหนที่จะเข้าตลอดหรือสูตรไหนที่จะหลุดตลอด บางวันถ้าสูตรนี้เข้ามันก็จะเข้าทั้งวัน แต่อาจจะเว้นช่วงอาจจะหลุดสักสี่ห้าตาติดกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาประมาณนี้ ถ้าหลุดติดกันสองตาเราจะหยุดพักก่อน แต่ถ้าหลุดแค่ตาเดียวเรายังตามต่อนะคะ อ่า วันนี้เราจะใช้เครื่องคิดเลขไฮเปอร์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่โหลดไปโหลดมานะคะ วิธีการโหลดง่ายๆ แอดเคยสอนไปแล้วนะ อี พี ไหนจำไม่ได้แล้ว ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็กด ค้นหาคำว่าเครื่องคิดเลขไฮเปอร์ มันก็จะเจอเครื่องคิดเลขหน้าตาประมาณนี้ค่ะ วันนี้แอดจะใช้สูตร cos นะคะ cos cos ตัวนี้ cos ลบหนึ่ง กดค้างไว้ค่ะ มันจะขึ้น cos ลบหนึ่ง ถ้าเรากดตึ๊ดเดียวมันจะขึ้น cos เฉยๆ นะคะ โอเค จะใช้สามตัวบนของรอบก่อนหน้านะคะ ไปเล่นรอบถัดไปค่ะ ใช้สามตัวบนของรอบก่อนหน้าไปเล่นรอบถัดไป อย่างรอบที่ ยี่สิบแปด สามสองเจ็ด ค่ะ อันนี้แอดทำสถิติมารอบที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันโอเคนะคะ แอดก็เลยมาเริ่มที่รอบที่ ยี่สิบแปด เลยนะ ก็คือแอดทำสถิติย้อนหลังมาแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะเล่น ต้องใช้สถิติย้อนหลังก่อนนะคะ ว่ามันเข้าไหม พูดสถิติจน ลิ้นพันกัน โอเค เริ่มเลยนะคะ กด สามสองเจ็ด ค่ะ เราจะใช้สองตัวสุดท้ายนะคะ สองตัวสุดท้าย ก็คือ ศูนย์หนึ่งสาม กับ สี่สี่เก้า แต่ว่าช่วงนี้เมื่อกี้ที่แอดทำสถิติย้อนหลังนะคะ แอดรู้สึกว่าตัวสุดท้ายมันจะมามากกว่า แต่เวลาเราเล่นพวกนี้นะคะ ให้เราใช้ตัวที่ใกล้เคียงด้วย นะคะ ใช้ตัวที่ใกล้ ทำไมแอดไม่ใช้ตัวหลังล่ะ ทำไมแอดใช้ตัวหน้า เพราะว่าตัวหลังมันมีแค่สอง สองหลักเอง แอดก็เลยเลือกใช้ตัวหน้า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปคือแอดจะใช้ตัวหลังนะ ถ้าสมมติว่าตามสูตรที่ทำสถิติมาอย่างเงี้ย แอดได้ตัวที่สาม แอดก็จะใช้ตัวที่สี่เป็นตัวรอง นะคะ แต่รอบนี้คือตัวที่สี่มันเป็นตัวสุดท้ายแล้ว เพราะว่าตัวท้ายสุดมันมีแค่สองหลัก เราไม่ใช้ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยรอบนี้ได้สี่สี่เก้านะคะ เราก็จะเล่นเป็นสี่สี่ แล้วก็สี่เก้า อ่ะสองตัวนี้เป็นหลักค่ะ สองตัวนี้เป็นหลักเอามาลูดนะคะ ลูด สี่สี่ศูนย์ ถึง สี่สี่เก้า เอามาลากค่ะ ลากก่อน แล้วก็ สี่เก้าศูนย์ ถึง สี่เก้าเก้า อ่ะ อันนี้รอบนี้มันเป็นเลขเบิ้ล เพราะฉะนั้นเราอาจจะใส่สองบาท ส่วน เก้าเก้า ต้องติดไว้ด้วยนะคะ เก้าเก้า เราก็จะเล่นสักหนึ่งบาท ประมาณนี้ และเราก็จะเล่นสามตัวนี้นะคะ เล่นสามตัวนี้ เป็นชุดสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างกลับไหมคะแอด กลับค่ะ ทุนแค่นี้เองนะคะ ลงทุนหน่อยนะ อย่างรอบนี้นะคะ แอดขออนุญาตลบพื้นที่น้อย อ่ารอบนี้เราได้แค่สองตัวค่ะ รอบนี้เราได้แค่สองตัวก็คือเก้าสี่นะคะ โอเค เหมือนจะเข้าใจ เริ่มจะเข้าใจกันแล้วนะ ช่วงนี้แอดจะเน้นตัวสุดท้ายเป็นหลักนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นหลัก และตัวนี้เป็นตัวรอง คำว่าตัวหลักกับตัวรองต่างกันยังไง ตัวหลักเราจะลงทุนมากกว่า ส่วนตัวรองเราจะลงทุนน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง สมมุติตัวหลักเราลงทุนห้าบาท ตัวรองเราอาจจะเล่นสักสองบาท อันนี้อยู่ที่ทุนของเพื่อนๆเลยนะคะ ตามทุนนะคะ ไปรอบแรกอาจจะเข้าใจยากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ รอบต่อไปค่ะ รอบที่สามสิบ ใช้สามหกห้าค่ะ สามหกห้า สามหกห้ามาจากไหน สามหกห้ามาจากสามตัวบนของรอบที่ยี่สิบเก้านะคะ รอบนี้ได้หกหนึ่งสอง อ่ะ หกหนึ่งสอง ก็มาตัดเป็นหกหนึ่ง หกสอง หนึ่งสอง เหมือนเดิม รอบนี้เข้าสองตัวนะคะ ไปกันต่อนะคะ เข้าใจแล้วเนอะหกหนึ่ง หกสอง หนึ่งสอง ส่วนหกห้าเจ็ดนี่เราก็เล่นด้วย แต่ว่าลดทุนลงหน่อยนึงนะคะ เป็นตัวรอง ต่อไปค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ได้ เก้าแปดสี่ กับ หนึ่งศูนย์เจ็ด อืม เก้าแปดสี่ รอบนี้นะคะ ลากแตกนะคะ เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ เอามาลากแตก ได้ เก้าศูนย์สี่ รอบนี้แตกสามตัวงงไหม ไม่งงนะ เก้าศูนย์สี่ มาจากไหน มาจากเราเอา เก้าแปดสี่ นี่มาลากแตกนะคะ ลากแตกเป็น เก้าแปด เก้าสี่ สี่แปด ขออนุญาตเขียนอีกทีเดี๋ยวลบใหม่ เก้าแปด เก้าสี่ แล้วก็ แปดสี่ อ่ะ อันนี้เราก็ไปลากเป็น เก้าแปดศูนย์ ถึง เก้าแปดเก้า เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสอง เก้าแปดสาม อ่ะถึง เก้าแปดเก้า เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม ถึง เก้าสี่เก้า แล้วก็ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง แปดสี่สาม ถึง แปดสี่เก้า นะคะ ถามว่าเล่นโต๊ะเต็งหรือเปล่าคะ หรือว่าเล่น อ่า หกกลับ อันนี้อยู่ที่ทุนค่ะ แต่สำหรับแอด ถ้าตัวแอดนะ แอดจะเล่นหกกลับนะ เพราะรู้สึกว่ามันจะได้กำไรมากกว่านะคะ อยู่ที่ทุนเลย โอเค ไปกันต่อนะคะ เก้าศูนย์สี่ ค่ะ เก้าศูนย์สี่ ได้ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า เอามาลากแตกนะคะ รอบนี้ลากแตกนะคะ สามแปดศูนย์ ลากแตกนะคะ เอาเป็น ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้า นะคะ อันนี้ลากแตกของ ศูนย์สาม นะคะ ต่อไปค่ะ สามแปดศูนย์ ได้ เก้าเจ็ดสาม อ่ะ รอบนี้ได้ สามเก้าสอง นะคะ ลากแตกนะคะ ต่อค่ะ สามเก้าสอง สี่สองศูนย์ เข้านะคะ ได้ ห้าสี่สอง รอบนี้เราได้ทั้ง สามตัวแล้วก็ สองตัวเลยนะคะ ลากแตกก็เข้านะคะ สองเด้ง ต่อไปค่ะ ห้าสี่สอง ห้าสี่สอง ได้ สามสามเจ็ด นะคะ วัดดูนะ รอบนี้มันมาตัวที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นตาหน้าเราจะเน้นตัวที่สาม ถามว่ารอบนี้แอดได้ไหม รอบนี้แอดไม่ได้นะ เพราะว่าแอดไปลากตัวนี้ แอดไปลาก เก้าเจ็ดห้า อ่า แต่ถือว่ารอบนี้เป็นหลักนะคะ มันมาตัวที่สาม เพราะฉะนั้นเราจะย้ายจาก เมื่อกี้เราจะใช้ตัวสุดท้ายเป็นหลักนะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวก่อนสุดท้ายคือตัวที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามตัวนี้จะเป็นหลักแทนก็คือตัวนี้ยังเล่นอยู่ไหม ยังเล่นอยู่นะ ยังติดอยู่อีกสักประมาณตาสองตา ถ้าเกิดว่ามันไม่มาตัวนี้แล้ว เราก็จะมาหนักที่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ โอเค รอบนี้ สาม สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ มันมาทั้งสองตัวเลยนะคะ ได้ทั้งเก้า ถ้ารูด เก้าศูนย์เก้า หรือว่า หกศูนย์หก ไอ้ หกหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย ก็ได้ทั้งสองตัวเลย เพราะฉะนั้นตาหน้าเราก็ยังจะเล่น เน้นตัวสุดท้ายด้วย เราต้องเน้นสองตัวแล้วตอนนี้ อย่างรอบนี้นะคะ ได้ทั้ง ศูนย์ศูนย์ เด่นมากนะคะ ศูนย์ศูนย์ เด่นมากในรอบนี้ ถ้าขับได้ทั้ง เก้าหกศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ เลย รอบนี้ได้สามเด้ง รอบนี้แอดรวย เดี๋ยวจะโชว์โพยท้ายคลิปแล้วกันนะ รอบนี้แหละรวยเลย เพราะว่าเลขมันน้อย แล้วก็เลขมันชนกันด้วย อย่างที่บอกนะคะ สมมติว่าเราได้ หกศูนย์ศูนย์ มา เวลาเราตัดเราก็จะตัดเป็น หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ และอย่าลืม หกหก ลงทุนกันหน่อยนะคะ เก้าศูนย์ นี่ก็เหมือนกัน ก็เป็น เก้าศูนย์ เก้าเก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ด้วย แต่รอบนี้เหมือนกับว่ามันชน เลขเราก็เลยทุนน้อยลง ถ้ามันเป็นเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยทุนเราจะอยู่ประมาณ ถ้าคู่เดียวคู่ละประมาณ ยี่สิบแปด บาทนะคะ ถ้าจากปกติคู่ละประมาณ ห้าสิบสี่ บาท อันนี้แอร์พูดถึงคู่นะ ไม่ใช่ทั้งสามตัวนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแย้งใต้คอมเมนต์อีก ไปกันต่อนะคะ รอบที่สามสิบเจ็ดค่ะ ใช้เก้าหกศูนย์ ตอนนี้เรายังเหมือนกับว่าเรายังก้ำกึ่งว่าเราจะตามตัวที่สามหรือตัวที่สี่หนักดีนะคะ รอบนี้อ่ะมันกลับมาตัวที่สาม เพราะฉะนั้นจากตอนนี้เรามองเห็นชัดแล้วว่า มันเริ่มมาใช้ตัวที่สามมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวที่สามเป็นหลักนะ หนึ่งเก้าสาม รอบนี้แตกสามตัวนะคะ ลากแตกนะคะ ต่อไปค่ะ เก้าสี่สาม เก้าสี่สาม ได้หนึ่งแปดสอง กับศูนย์ห้าเจ็ด รอบนี้หลุดนะคะ หลุดค่ะ ลองอีกรอบหนึ่ง ถ้าหลุดแล้ว หลุดหนึ่งตาเรายังตามต่อ หลุดสองตาเราถึงจะหยุดนะคะ รอบนี้มาเหมือนเดิมค่ะ มาตัวที่สามนะคะ มาตัวที่สาม ลากแตกศูนย์ศูนย์นะคะ สามศูนย์สามค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสิบรอบนะคะ เราเริ่มเล่น ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเก้า ในสิบรอบเราได้สามเด้งอยู่สองตา เอ้ย สามเด้ง สามเด้งอยู่หนึ่งตา แล้วก็สองเด้งหนึ่ง อีกหนึ่งตานะคะ หลุดหนึ่งตาเท่านั้น ถือว่าคุ้มทุนนะคะ สิบรอบ สิบรอบถือว่าคุ้มทุน เวลามันมา มันจะมาติดๆกันอย่างนี้อย่างที่แอดสอนนะคะ ทีนี้สำหรับ อ่า สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มแอดนะคะ วิธีการเล่นสูตรพวกนี้แอดแนะนำให้ย้อนมาดู ในโน้ตที่แอดโน้ตให้กดที่สามขีดมุมบนด้านขวานะคะ แล้วก็เลือกโน้ตนะคะ ตัวนี้ ขออนุญาตมาวางแทนนี่นะ อ่ะ อย่างรอบที่ยี่สิบแปดเมื่อกี้ อ่ะ รอบ รอบที่ยี่สิบเก้าเราได้เก้าสี่ เก้าสี่เก้าใช่ไหม แล้วก็มาดูเลขแอดเป็นหลักนะคะ รอบที่ยี่สิบเก้าแอดให้เก้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสามสี่หก เห็นไหม เก้าหนึ่งเจ็ดสามสี่หก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่น เราไม่ต้องลากแตกให้ทุนเยอะ เราลดต้นทุนด้วยวิธีการลาก เมื่อกี้เราจะลากอย่างรอบที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ถ้าเราจะลากนะคะ แอดขอมาเป็นรอบนี้แล้วกัน รอบนี้ เก้าศูนย์สี่ เมื่อกี้เราคิด ศูนย์ห้าศูนย์ รอบที่สามสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ สามสิบเอ็ด เข้าไหม เก้าศูนย์สี่ สามสิบเอ็ด เก้าศูนย์ มาอยู่นะ อ่ะ อย่างรอบที่สามสิบ ผลมันเป็น ศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะ สามตัวสุดท้ายของแอดจะเป็น เก้าแปดสี่ นะคะ เก้าแปดสี่ ตัวนี้นะ นี่ตอนนี้เรากำลังคิดเอาผลของรอบที่สามสิบมาคิดรอบที่สามสิบเอ็ดนะคะ เก้าแปดสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะลากเป็น เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ นะคะ รอบที่สามสิบเอ็ดนะ ตอนนี้เรากำลังจะคิดรอบที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็น เก้าแปด เก้าสี่ แล้วก็ แปดสี่ นะคะ คิดยังไง แปดสี่ อันนี้คือการลดต้นทุนนะคะ รอบที่สามสิบเอ็ด แล้วเราก็มาดูรอบที่สามสิบเอ็ด อันนี้ของเรา ของแอดจะเป็น เจ็ดสองเก้าสามหกศูนย์ เพราะฉะนั้น ดูซิว่าตัวไหนในรอบที่สามสิบเอ็ด ที่มันเหมือนกับสามตัวนี้นะคะ ที่มันเหมือนกับสามตัวนี้ก็จะเป็นเลข เก้านะคะ เลขเก้า เพราะฉะนั้นแอดก็จะใช้เก้าเป็นหลัก ตั้งเก้าเป็นเก้าแปด แอดจะใช้เก้าเป็นหลักเลย สองตัวนี้เป็นหลัก อันนี้แอดจะใส่เป็นรองนะคะ เวลาเราจะเล่นก็จะกดเป็นเก้าแปด รอบที่สามสิบเอ็ดมีเจ็ดสองเก้าสามหกศูนย์ เราจะกดแค่เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดสอง เก้าแปดเก้า เก้าแปดสาม เก้าแปดหก แล้วก็เก้าแปดศูนย์ พอมาเก้าสี่ก็จะเป็น เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่สอง เก้าสี่เก้า เก้าสี่สาม เก้าสี่หก เก้าสี่ศูนย์ อย่างนี้นะคะ ในการลดต้นทุนเราไม่ต้องไปลากแตก นะคะ อันนี้สำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มแอดนะ เพราะว่าแอดจะลงไว้ให้ในกลุ่มเท่านั้นนะคะ สูตร อ่า รอบอื่นๆก็เหมือนกัน เราหาตัวที่มันเหมือนกับ ในสูตรเครื่องคิดเลขไฮเปอร์เมื่อกี้ อย่างเมื่อกี้ตัวที่มันเหมือนมันมีเลขเก้า รอบที่สามสิบเอ็ดมันมีเลขที่ซ้ำกันก็คือเลขเก้าตัวเดียว เลขอื่นไม่ซ้ำ รอบที่สามสิบสอง อ่า ใช้เก้าศูนย์สี่ ดูซิรอบที่สามสิบสองมีไหม แอดไม่ได้บอกว่าสูตรแอดเข้าตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะคะ รอบนี้ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ อืม ได้ศูนย์สามห้านะ ศูนย์สามห้า รอบที่สามสิบสอง ได้ศูนย์สามห้า ตั้งให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้า แล้วมาดูรอบที่สามสิบสองในโน้ตค่ะ เป็นเก้าสี่ สองศูนย์สามแปด อ่ะ มีเลขซ้ำและ เลขซ้ำคือเลขอะไร คือเลขศูนย์กับสาม เห็นไหมคะ รอบที่สามสิบสอง เลขซ้ำในกลุ่มนี้ที่มันซ้ำกับชุดนี้ ชุดที่เครื่องคิดเลขคิดเมื่อกี้ คือเลขศูนย์สาม เพราะฉะนั้นเราจะใช้ศูนย์สามเป็นหลักนะคะ รอบนี้แอดก็จะใช้ ศูนย์สาม เป็นหลักก็จะเป็น ศูนย์สามเก้า ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สามสาม ศูนย์สามแปด เวลาแอดจะใส่แอดก็จะใส่ตัวนี้หนัก นะคะ ใส่ตัวนี้หนัก แล้วเวลาเล่นกลับมาก็เป็น ศูนย์ห้า ก็จะเป็น ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าแปด ลดต้นทุนลงไป เยอะเลยนะ สี่ตัว สี่ตัว ต่อสามชุดนี้ก็เท่ากับว่าลดต้นทุนไปประมาณ สิบสอง ชุด นะคะ อันนี้ สิบสอง ถ้าเราเล่นหกกลับก็ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ลดต้นทุนไปอีก เจ็ดสิบสอง บาท ถ้าตัวละหนึ่งบาทนะ อ่ะ เพื่อนๆลองไปดูนะคะ ลองไปดู ลองใช้ดู ลอง ดูค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ